สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามากันแบบบรรยากาศสบายๆแล้วก็เรามาลุยกันแบบนอกสถานที่นะครับวันนี้เราอยู่กันที่แถวแถว BTS โพนิมิตด้านหลังที่ทุกคนเห็นนี้นี่คือร้าน 88 ออนร้านกาแฟสุดมินิมอลที่ใครที่อยู่แถวนี้ผ่านไปผ่านมาจะต้องมาแน่นอนแต่วันนี้ไม่ได้มารีวิวร้านกาแฟนะสาย tech อย่างเราเราต้องมารีวิวอะไรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูสกูตเตอร์ไฟฟ้าสำหรับเด็กที่ฮอตฮิตที่สุดแต่ยังไงก่อนที่เราจะไปดูกันไหนๆเราก็มาร้านกาแฟแล้วเดี๋ยวเราไปกินกาแฟก่อนกันแล้วกันตอนนี้อากาศร้อนมากๆทุกคนไป เดี๋ยวเราไปกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เย็นมากๆอากาศร้อนๆแบบนี้ครับไหนๆเราก็มาถึงร้านกาแฟแล้วเดี๋ยวเรามาสั่งกาแฟร้าน 88 ออนพี่ชายผมดีกว่าตั้งแต่ย้ายที่มาได้ข่าวว่าขายดีดีนะผู้ชมมาสั่งกันดีกว่าคนสวยจ๋าที่นี่มีเมนูอะไรที่แบบเป็น signature กินแล้วต้องว้าวมั้งจ๊ะ
ตอนนี้มีเมนู original ค่ะ แล้วก็มีเมนูเครื่องดื่มอื่นๆ เช่นเมนูกัญชาของทางร้านด้วยค่ะ
มีกาแฟส้มกับกัญชาจริงๆมีหลายเมนูนะแต่ขึ้นชื่ออยู่2เมนูนะทุกคนคือกาแฟที่ผสมส้มกับเครื่องดื่มที่เป็นกัญชานะฮะที่นี่ต้องบอกก่อนว่ากัญชาที่เขาใช้ปลอดภัย 100% นะครับและร้านนี้ถูกกฎหมายแน่นอนใครที่อยากจะชิมเมนูที่เป็นกัญชาลองแวะมาได้ 88 ออนใครที่ขับรถมาจากเส้นกระประพฤกษ์เข้าสาทรร้านอยู่ทางด้านซ้ายก่อนถึง BTS โพนิมิตจัดให้พี่หน่อยที่รักจัดมาเลย2เมนูนะจ๊ะ เหมือนเมนูที่เราสั่งจะได้แล้วครับทุกคนมายกมาเสิร์ฟเลยนะจ๊ะโอ้โหน่ากินมากๆแล้วแบบอนามัยนะมีใส่ถุงมือด้วยนะจริงๆตอนที่ทุกคนมาร้านนี้นะเขาไม่ได้เสิร์ฟตรงนี้นะจะต้องไปรอหน้าร้านแต่ผมมัน exclusive ไงทุกคนแบบ exclusive แบบไม่อยากจะคุยขอคุยนิดนึงแต่กาแฟพี่เขาน่ากินมากทุกคนกาแฟผสมน้ำส้มแต่ผมเป็นคนที่ไม่กินกาแฟเดี๋ยวไงให้ทีมงานลองกินดูเดี๋ยวเรามารอเมนูที่เป็นกัญชากันต่อดีกว่าน่ากินจริงๆแม่สีสวย Very good และแล้วเมนูที่ผมเฝ้ารอครับโซกันหรือว่าโซดาผสมกัญชาครับเป็น signature ของที่นี่ครับเดี๋ยวลองชิมเลยทุกคนเมื่อกี้กาแฟผมกินไม่ได้แต่นี่ผมกินได้แน่นอนสวยมากเลยนะการตกแต่งแล้วสีมันสวยมากๆเลยนะทุกคน ดีดดีดกินแล้วดีดคือมันไม่มีกลิ่นกัญชาแบบเตะจมูกมากนะแต่กินแล้วรู้สึกว่าความหวานกำลังพอดีมีความซ่ากินแล้วสดชื่นดีมันผสมอะไรบ้างนะครับ มีกัญชาใช่ไหมพี่มีโซดาแล้วมีน้ำอะไรอีกไหมชาเขียวแล้วก็มีไซรัปของทางร้านผสมอยู่3อย่างอร่อยมากทุกคนใครที่แวะมาที่นี่นะฮะลองสั่งกิน very good มากๆครับโอเคครับกินกาแฟเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปลุยดูรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าสำหรับเด็กกันดีกว่าโอ้โหตอนนี้เสียงเจ้าๆมากๆครับทุกคนครับอยู่ใกล้ๆเลยนะฮะสำหรับใครที่แวะมาร้าน 88 ออนสามารถที่จะแวะเข้ามาดูได้นะครับพี่เขามีโชว์รูมอยู่ด้านในไป เราไปดูกันดีกว่าครับ ร้านนี้เขามีเพจ Facebook ด้วยนะทุกคนสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจนะครับก็สามารถที่จะติดตามหรือว่าติดต่อได้ที่ Facebook Bike Kid 2018 ได้เลยยังไงรายละเอียดเพิ่มเติมผมมีทิ้งไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่สนใจแล้วก็อยากจะสั่งซื้อหรือว่าสอบถามเข้าไปดูได้เลยนะจ๊ะ มา ทุกคนดูเลยนี่คือโชว์รูมสกูตเตอร์ไฟฟ้าสำหรับเด็กและที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นี่คือฝีมือของคนไทยครับทุกคนครับและอยากให้ทุกคนมาดูตรงนี้พอเราเดินเข้ามาในโชว์รูมทางด้านซ้าย มาดูนะครับ เราจะเห็นภาพเหล่าเซเลบและเหล่าดาราที่เขาได้ซื้อไปหลายคนมากๆไม่ว่าจะเป็นสดอพี่แจ็คสปุกนิกปาปิยองฟุกฟุกนะฮะหรือว่าจะเป็นคุณก้อยมีหลายคนมากๆที่ซื้อไปนะครับมีแต่ดาราดังๆเบอร์ต้นๆของเมืองไทยทั้งนั้นมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ ชูโอ้โหทุกคนดูมีหลายสีมากนะฮะและน่ารักคิมิโนโตะมากๆเลยนะฮะทุกคนสกูตเตอร์ตัวนี้นะครับทุกคนที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะฮะใช้เวลาชาร์จแบต4ชั่วโมงครับชาร์จ1ครั้งสามารถที่จะขับได้ระยะทาง 14 ถึง 15 กิโลเมตรตัวนี้เวลาที่ทุกคนชาร์จครับเพื่อนๆสามารถที่จะเอาอะแดปเตอร์ตัวนี้เสียบเข้ากับไฟบ้านได้เลย นี่เห็นไหมการชาร์จไม่ยุ่งยากนะครับสามารถที่จะเอาตัวสกูตเตอร์ตัวนี้เสียบเข้าไฟบ้านได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะครับการใช้งานรองรับน้ำหนักได้สูงถึง100กว่ากิโลประมาณ110 15กิโลประมาณนี้มั้งผมก็ไม่แม่นสเปคเหมือนกันแต่ว่าผมเนี่ยน้ำหนักประมาณ108 109ก็สามารถที่จะขับได้แบบสบายๆเลยตรงนี้เขาก็จะมีพ่วงข้างนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเอาสัตว์เลี้ยงเอาลูกเอาน้องๆมาพ่วงแล้วก็ขับไปด้วยกันได้เลยนะครับตรงนี้แข็งแรงทนทานแน่นอนแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเรือนไมล์ที่คอยบอกความเร็วนะครับวิธีการปิดเปิดก็ง่ายๆนะครับเขาจะมีตัวกุญแจเพื่อนๆสามารถที่จะเปิดกุญแจตรงนี้แล้วก็ทำการบิดใช้งานได้เลยเดี๋ยวผมจะลองให้ดู เห็นไหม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  เห็นไหมนี่นะครับตรงนี้เขามีพวกไฟด้วยนะทุกคนมีไฟนงไฟหน้าให้เราด้วยนะครับแล้วก็มีแต่ นี่เห็นไหม นี่มีแต่ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับเรื่องความปลอดภัยตรงนี้สำคัญมากๆครับทุกคนครับรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้เรื่องของความปลอดภัยก็ให้มาดีมากๆที่ผมลองสอบถามพี่เขานะบริเวณตรงนี้ด้านหลังนะครับเขาจะมีกุญแจแยกจากกุญแจที่เราเปิดปิดเครื่องถ้าเราเปิดตรงเบาะตรงนี้เนี่ยนะครับด้านในตรงนี้เขาจะมีตัวปุ่มที่เอาไว้ปรับความเร็วนะครับตรงนี้ดีมากๆเวลาที่เพื่อนๆขับหรือว่าเอาไปให้น้องๆเล่นถ้าเราอย่างเราขับเนี่ยเราคุมความเร็วได้เราก็สามารถปรับเป็นสุดได้แต่ถ้าน้องๆขับคุมความเร็วไม่ค่อยได้เราก็สามารถบิดแล้วก็ลดความเร็วได้เลยตรงนี้เจ๋งมากๆและข้อดีของการที่มีกุญแจแยกก็คือน้องๆเนี่ยไม่สามารถที่จะมาปรับเล่นได้กุญแจจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะครับ นี่ คันมันน่ารักอ่ะทุกคนน่ารักคิมิโนโตะมากๆนะผมสูงประมาณเกือบ180ประมาณ175เซนตรงเนี้ยสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยถ้าขายาวๆเราสามารถที่จะเอาขาไปวางไว้ได้นะครับแล้วก็ด้านในตรงนี้วัสดุจะเป็นผ้า PVC สามารถที่จะเช็ดหรือว่าล้างออกได้เลยเราจะเอา feel แบบเราไปตลาดแบบไปเซเว่นหน้าปากซอยว้าวไง เฮ้ยมันเร็วเอาเรื่องนะนี่ผมยังบิดไม่สุดนะทุกคนตอนนี้ความเร็วประมาณ10 กิโลเมตรเฮ้ยเอาเรื่องนะแต่ผมจะลองเร็วๆ เฮ้ยเร็วอยู่ เบรกโอ้โหแล้วเบรกหนึบมากครับนึกว่าระบบ ABS <laughs> เบรกหนึบมากเมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยบิดแค่ประมาณ20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับความเร็วตัวนี้พี่เขาบอกมาว่าความเร็วสูงสุดที่ทำได้อยู่ที่30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อกี้ผมวิ่งอยู่แล้วประมาณ10 15เองมั้งความเร็วแบบเมื่อกี้ไม่กล้าบิดสุดไงเพราะว่าตรงนี้มันมีรถเยอะเดี๋ยวแบบแม่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้โหทุกคนบอกเลยว่าเจ๋งจัดจัดความเจ๋งคือมันสามารถที่จะรองรับน้ำหนักคนอ้วนๆอย่างผมได้แล้ววัสดุเท่าที่ลองขับคือวัสดุดีมากนะครับความแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงเลยความแข็งแรงเนี่ยเต็ม10ไม่หักเลยนะครับถ้ามันสามารถที่จะรับน้ำหนัก100กิโลอย่างผมได้ทุกคนเอาน้องๆมาพ่วงข้างเอาสิ่งของอะไรมาใส่เนี่ยผมว่าน้ำหนักแค่นี้สบายๆนะครับมันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆแล้วก็เท่าที่ผมลองสอบถามพี่ที่อยู่ด้านในเนี่ยเขาบอกว่ารถตัวนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นี่คือรถเดิมๆจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ custom เราสามารถที่จะแต่งได้นะครับเราสามารถที่จะเลือกสติกเกอร์เราอยากจะ paint รูปภาพ paint พวกตัวหนังสืออย่างเงี้ยสามารถที่จะสั่งพี่เขาทำได้เลยเจ๋งมากๆเลยนะครับทุกคนโอเคครับสำหรับใครที่สนใจดูแล้วอยากจะได้เป็นเจ้าของยังไงพิกัดร้านค้าผมจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะฮะราคาตอนนี้ถ้าแบบเดิมๆยังไม่แต่งอยู่ที่ 29,900 บาทครับ ถือว่าราคาไม่ได้แพงมากเลยนะครับ เมื่อเทียบกับคุณภาพและที่สำคัญครับ เป็นของคนไทยมีการรับประกันยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะฮะ สเปคคร่าวๆก็อย่างที่บอกไปครับผมชาร์จ 1 ครั้งสามารถวิ่งได้ 10 จนถึง 15 กิโล แล้วก็รองรับการใช้งานคนที่มีน้ำหนักเยอะๆอย่างผมได้นะครับ น้ำหนักประมาณ 110 หรือว่าประมาณ 100 เนี่ยสามารถขับใช้งานได้แบบสบายๆเลยนะครับ ดีไซน์สวยวัสดุดีดีมากๆ ถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันครับ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มแจ้งเตือนครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง TechHangOut ของเราก่อนใครครับ คลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ สวัสดีครับ ขออนุญาตไปขับเล่นต่อนะจ๊ะจุ๊บๆ